ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมมันจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะไป AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า GoGoMon นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรียกได้ว่าตัวละครที่ผมรอคอยมานานมากๆเนี่ยได้เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวละครปิกาจูแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ก่อน 3 สัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับคือทาง GoGoMon เนี่ยเขามีการอัปเดตตัวละครมาให้เราดูแล้วแหละว่ามันจะมีตัวละครอะไรใหม่บ้างใช่ไหม มันจะมีพวกเทพแห่งอนาคตเทพแห่งอดีตปิกาจูแชมเปี้ยนตัวนู่นนี่นั่นใช่ไหมซึ่งผมอะรอตัวนี้มากๆเพราะว่าผมไปแอบดูเซิร์ฟจีนมาแล้ว skill แม่งสวยมากสวยไม่เท่าไหร่ตัวแม่งโกงแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวละครเขาเนี่ยไม่ใช่สาย damage จ๋าๆเลยนะมันจะเป็นสาย tank support ซะมากกว่าแต่ปัญหาคือความโกงของเขาเองอะมันมีตายแล้วไม่ตายมันจะเป็น skill ในตัวของตอนที่แบบซาโตชิ คว้าแชมเปี้ยนได้ก็คือมันเรียกได้ว่ามันเป็น skill พลังฮึดของปิกาจูอ่ะคือมันล้มลงแล้วใช่ไหม ตัวของซาโตชิแบบลุกขึ้นมาสิปิกาจูไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายมันลุกขึ้นมาอีกในตัวเกมเนี่ยปิกาจูจะโดนตีแล้วตายใช่ไหมครับแต่เขาจะไม่ออกไปสนามเว้ยเขาจะนอนหมอบอยู่ในสนามแล้วเมื่ออีกฝ่ายโจมตีเราเลือดเราเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแม่งเกิดมาใหม่ตายแล้วแม่งก็เกิดมาใหม่แล้ว skill ของเขาอ่ะมันจะโจมตีแล้วเราจะได้ stack ไฟฟ้าอีกฝ่ายโจมตีเราอีกฝ่ายโดนสะท้อน damage เพราะฉะนั้นคือเป็นตัวที่ยืนเฉยๆก็เทพแล้ว เรียกได้ว่าของแท้นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี้ย มันมาพร้อมกิจกรรมใช้จ่าย point ไงก็คือใช้จ่าย coin ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าเราใช้จ่าย coin ครบ 100,000 ก็ประมาณ 3,000 บาทเราจะได้เลือกเนคอสมาด้วยซึ่งปกติแล้วเราอาจจะต้องเติมถึง 50,000 บาทเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่ามันมาพร้อมกันก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ปิกาจูแชมเปี้ยนอยู่ในส่วนตัวของระดับ Correction นะครับซึ่ง skill ก็สามารถมาอ่านดูได้นะครับประมาณนี้ สามารถอ่านดูได้แพ้ส่ง passive อะไรของเขานะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมารอดูก่อนแล้วกันว่า มันจะมาพร้อมกับอาวุธเฉพาะตัวหรือเปล่าเพราะว่าอาวุธเฉพาะตัวเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะ อ่ะนี่ครับ เหมือนยังไม่มีอาวุธเฉพาะตัวนะ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนครับ น่าจะยังไม่มีอาวุธเฉพาะตัวครับคือต้องบอกก่อนว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีอาวุธเฉพาะตัวของเขาเองของปิกาจูแชมเปี้ยนนะครับมันจะเป็นตัวของเรียกได้ว่าไอตัว นี่ที่มันจะเป็นแบบ ถ้วยรางวัลของเขาอ่ะมันจะเป็นตัวนั้นเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเรามาดูของเซิร์ฟเวอร์จีนก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวละครเนี่ยมันจะโหดมากขนาดไหนเรียกได้ว่ามันสมควรเปิดหามาหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกก่อนว่าค่าพลังเนี่ยเขาต่างกับอีกฝ่ายเนี่ยประมาณ50ล้านเลยนะก็คือพลัง140ล้านกับ190ล้านนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูทีมสายฟ้าทีมสายฟ้าเนี่ยจะเป็นด้านซ้ายมือนะครับทีมฝั่งธาตุน้ำจะเป็นขวามือเนาะก็อาจจะแพ้ทางกันนิดนึงนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัว damage ตึงๆเนี่ยที่อยู่ทีมสายฟ้าเนี่ยจะเป็นแบ็คคิวเลมนะครับแล้วก็ไอตัวมังกรอนาคต แล้วก็สังเกตนะครับมันจะมีไรชูแล้วก็ตัวของปิกาจู rank S ด้วยนะอันนี้เป็นปิกาจู rank S นะครับแล้วก็จะมีไอตัวแมวสายฟ้าตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันเว้ยแมวสายฟ้า เดี๋ยวแต่หลักๆเลยเราโฟกัสที่ปิกาจูครับเดี๋ยวมันโดนตีตายอ่ะแต่มันไม่ตายเว้ย เอาถ้วยทุบหน้าครับ นี่ตายแล้วโดนตีเห็นไหมโดนตีแล้วแม่งเลือดเด้งไอ้เหี้ยมโกงจัดเลยดูดิคือแม่งเก๋าจัดอะคือจากตัวเองจะตายใช่ไหมเนี่ยสังเกตคือเลือดครับคือโดนตีอะตายไปแล้วนะตายไปแล้วทุกครั้งที่โดนตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งอยู่ๆแม่งฟื้นกลับมาเฉยอย่างเท่เหี้ย <laughs> กูจะรู้อะคือบอกเลยว่าเนี่ยคือความสามารถของเขาอย่างน้อยอ่ะคือมันตายไปแล้วเว้ยแต่มันรับ damage แทนเพื่อนได้ อันนี้คือความโหดของปิกาจูแชมเปี้ยนแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเหมือนตู้เนี่ยจะราคาเรียกได้ว่าค่อนข้างแรงไม่ได้ค่อนข้างอ่ะคือแม่งแพงเลยอะครับประมาณ 9,000 coin ก็ราคาเท่ากับตัวของแบ็คคิวเลนก็ประมาณ300 บาทต่อกล่องเลยเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเอ้ยเขาทำภาพมาดีนะเป็นไงไอ้เหี้ยรู้เลยว่าตู้นี้มีตัวอะไรบ้างอ่ะหลักๆเหมือนจะเอาตู้3ตู้ที่มันเป็นพวกที่มันมีโอกาส drop เพชรออกไปใช่ไหมแล้วก็เหมือนเพิ่มตู้พวกเนี้ยเข้ามาใหม่อันเนี้ย ราคาเป็น 5,000 ใช่ไหมแล้วก็จะมีกวางด้วยมีตัวของ ซีการ์ดนะครับมีนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็นี่คราวเนี้ยมีตัวคำอธิบายแล้วแล้วก็อันนี้เหมือนเป็น item ใหม่นะครับราคา 1,000 coin อ๋อเราจะได้ไอตัว slime ตัวนี้10ตัวปกติคือเราต้องไปซื้อแพ็คนี้ใช่ไหมแพ็คนี้500 coin แต่ว่าเราต้องมานั่งกดมือเองใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถซื้อแพ็คตัวนี้ได้นะครับนี่หากใครอยากซื้อก็มาจัดตรงนี้ได้นะแต่ว่าหลักๆคลิปนี้เรามาลองดูซิว่าประมาณ 310,000 coin เนี่ยนะครับจะได้ปิกาจูแชมเปี้ยนหรือเปล่านะถ้าได้ก็ลองมาทดสอบดูครับ โอ้โหริซาดอนนะเมการิซาดอน X ครับ ไอ้นี่ก็เท่เหมือนกันทีมังกรอ๋อ พลังจิตผีไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นเทพแบบเกือบโอ้ ไอ้นี่เท่จัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูมันเป็นไก่อเวกปะ โอ้โหแม่งได้ซ้ำ มันเป็นไอตัวไก่ โอ้ ตัวโหดทีมังกร เอาเรื่องอยู่ โอ้โหโอเคคนละตัวเป็นเทพอีกหนึ่งตัวนะครับ เชี่ยคลิกละ300กูถามจริง อ้าวโอเคตัวใหม่หมดเลยครับ เหมือนมาเป็นตัวใหม่หมดเลยนะ โอ้ลิซาดอน โอ้โห ก็มาแต่ตัวเดิมเกิน ผมเห็นในกลุ่มเขาขิงกันนะว่าเปิดกล่องเดียวได้จะรั่วโอ้โห รอบนี้ไม่เกลือ โอเค โอเคถือว่าใช้ได้ครับโอเคผมเปิดไปประมาณ11กล่องปกติผมจะเปิดประมาณ 20-30 กล่องใช่ไหมแล้วก็โอ้เหลือนะเหลือเดี๋ยวผมดูกิจกรรมใช้จ่ายคอยก่อน กิจกรรมใช้จ่ายคอยครบพอดีครับเดี๋ยวมารับของ อ้าวชิบหาย Holy shit อ๋อ รับ โอ้อย่าบอกว่าไอ้เหี้ยเพื่อน มึงติดบั๊กฮัลโหล ใช้จ่ายคอยไปแล้วแต่รับของไม่ได้ครับแต่ว่า โอเคเดี๋ยวเขาคงจะแก้แหละนะครับแต่ว่าอ้าวหาย โอ้โห โอ้โห เนคอสมากูหายไปแล้วเพื่อนแต่ว่ามาหลักๆเลยปัจจุบันเราได้ตัวอะไรไปบ้างนะครับ เราได้ตัวใหม่เป็นตัวนี้นี่ครับมันเป็นไอตัวไก่เมกาใช่ไหม ที่ตอนแรกมันเป็นไก่เนาะถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นตัวนี้เปล่าวะเดี๋ยวผมหาก่อนผมเคยเห็นอยู่นะ จะเป็นตัวจากตัวลูกเจี๊ยบลูกไก่อันนี้ไงนี่ใช่ไหมนี่ครับนี่ไง นี่อันนี้มีร่างเมกาแต่เป็นร่างแรง S แต่อันนี้เป็น S บวกนี่ไงใช่ไหมเยสอย่างเท่แล้วก็ตัวนี้ใหม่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 มาหมดนี่เลย1 2 3 4 5 6แล้วก็ได้ปิกาจูมาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูปิกาจูครับ เดี๋ยวขอ test ปิกาจูหน่อยนะครับ ผมอยากลองให้เขาแบบโดนตีตายดูนะไม่รู้มันจะแพ้ไปเลยหรือเปล่า correction ตึ๊ด ปิกาจูปิกาจู เฮ้ยนี่เท่ว่ะเดี๋ยวขอดูตัวหน่อย เอ้ยอย่างหล่อเฮ้ย เท่จัดเลย เฮ้ยตัวใหม่มันตึงว่ะ อ้าวแต่ว่าตัวหาย รอง สายฟ้า นี่ไงโอเค เย้เป็นไง เป็นไงครับบอกเลยว่ายังรอ นี่เดี๋ยวไปอัพตัวละครก่อน นี่ แม็กไปเลยครับโบ๊ะไปเลย แต่ว่าผมของยังไม่ได้ใส่นะแล้วก็ อาวุธเนี่ย ผมว่าใส่เป็นพวกกระดิ่งก็ได้นะกระดิ่ง เป็นตัวไอเทมตัว เดี๋ยวอาวุธพิเศษ มันน่าจะเป็น item อันนี้ก็ได้ครับนี่ คือถ้าเราอยากเป็นแท้งอ่ะเราอันนี้ก็ได้นะครับลดความเสียหายที่ได้รับด้วยแล้วก็เพิ่มปริมาณเลือด นะครับก็ซื้อไปก็ได้นะ หรือว่าใครจะเล่นสะท้อนก็ได้ผมว่าใส่เป็นพวกรูนสะท้อนแล้วก็พวก item อันนี้ก็ได้มันจะเป็นรูปหน้า มันจะใช้เป็นสายเดียวกันกับตัวของ นกวายก็ได้นี่คือ item ชิ้นนี้คือถ้าเรายืนอยู่แบบจนครบ5ชั้นน่ะ แบบยืนเรื่อยๆครับคือ damage ของเรามันจะเพิ่มขึ้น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 เรื่อยๆประมาณนั้น อันนี้ก็ได้ถ้าเรายืนไหวนะ ก็ใครอยากเพิ่มปริมาณเลือดก็ใส่เป็นตัวนี้ไปก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราแบบยังไม่อัพดาวอะไรทั้งสิ้นครับเดี๋ยวลองแบบไปดูลอง test แบบ อันนี้แบบเท่ๆดูก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปให้โดนตีตายซิมันจะเป็นยังไง เริ่มต้นมานะครับเราตีธรรมดา โบ สังเกตคือเราจะได้ buff ด้วยได้ buff เป็นตัวของรูปหมัดสายฟ้า สังเกตอีกฝ่ายตีเราอ่ะคือเขาโดนสะท้อนครับเห็นไหมเขาโดนสะท้อนตายแล้วก็ skill 2อ๋อเราติดควบคุมครับ อ๋องั้น ulti ก่อนแล้วกัน เป็นไงเชดมันนี่มันปิกาจูของซาโตชิไอ้เหี้ยปิกาจูเวล999ตบเทพมาทุกตัวแล้วไอ้หนุ่ม บอกเลย ulti หมู่ด้วยนะ เย่ <laughs> อ๋อเป็นเส้นตรงเป็นเส้นเห็นไหมโดนท้อนตายครับเนี่ยเป็นไงskill 2หน่อย นี่เป็นไงล่ะเอาถ้วยแชมเปี้ยนฟาดหน้าไปดิแล้วก็ถ้าเราใช้ skill 2อ่ะเราจะได้ status ของไอตัวสายฟ้าตรงนี้มาด้วยนะเป็นไงอ้าวเราติด stun ครับ ไงหล่อจัด กดคูณ2ครับ ultimate สังเกตไหมอีฝ่ายตีเราอ่ะคือเขาแบบโดนสะท้อนตายเพราะฉะนั้น rune อ่ะผมคิดว่าแม่งเล่นเป็นท้อนไปเลยเว้ย เล่นเป็นสะท้อนไปเลยเพราะว่าไอ้พวกมิว X มิว Y ตัวตีแรงๆอ่ะให้มันโดนสะท้อนทีเดียวตายไปเลย เราอึดอยู่แล้วไงเราไม่ตายครับ เหมือนจะมี skill แบบ debuff ด้วยนะยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ เปี้ยงเห็นไหม คือโดนท้อนตายอ่ะเอาง่ายๆ ฮะ นี่ เอาไปกินครับ skill ปิกาจูเทพเปี้ยงเข้าไปนี่อ๋อสุ่มทำ damage 2คนเหรอ นี่ไปดิ ล่วงครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอลองไปลงด่านไกลๆดูดิ ลงด่านไกลๆดูหน่อยว่าแบบไหวหรือเปล่าวะ อันนี้คือสุดแล้วปะวะ ด่าน9เวล104อุ้ยกดผิดครับกดผิด sorry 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 ท้าทายดูหน่อยอ่ะตัวเดียวดูไหวไหม คือผมอยากเห็นมันตายไม่ใช่อะไรหรอก ทำไมอีกฝ่ายมันยืนเออเหลอเลยวะ โอเค auto ไป เนี่ยสังเกต เราตายแล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหมเลือดเราหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้เลือดเราหมดแล้วแต่เรายังยืนต่ออีกรอบนึงนะใช่ไหม คือเลือดเราหมดแล้วปุ๊บคือผมไม่ได้อัพของเลยนะอัพแค่เวลมานะครับนี่สตึ๊ดเห็นไหมเลือดหมดเลือดหมดไม่ตายเป็นไงตัวตึงครับ เนี่ยเห็นไหมมันนอนไอ้เหี้ยปิกาจู มันไม่ตายครับมันนอนหลับอีกรอบนึงเป็นไง แล้วก็อ่ะ auto แต่ว่ารอบนี้คือตายจริงแล้วแหละนะครับ ไปยังเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเลือดหมดแล้วนะแต่ไม่ยอมตายครับ เพราะว่ารอบเมื่อกี้คือเรานอนนิ่งไปแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ตายอีกเว้ยโอ้โหสองรอบสามรอบของแท้คือถ้าไปเล่นกับทีมแล้วก็อัพของตึงๆอ่ะแล้วก็ใส่รูนสะท้อนอ่ะผมว่าน่าจะหนักกว่านี้เลยแหละเดี๋ยวลองดูอีกรอบคือพลังเราแค่10,000เดียวเองมั้งเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ย เรียบร้อยอันตีครับไปยัง อันนี้เห็นไหมเรานอนแล้วนะเรานอนแล้วเราคืนเลือดเราใหม่เนี่ยเลือดหมดอีกรอบนึงแล้วนะแต่ไม่ตายครับเป็นไง เฮ้ย เกือบหลับแต่กลับมาได้มาไอ้หนุ่มของจริง ถ้าอัพของเต็มใส่รูนท้อนเนี่ยผมว่าน่าจะตึงเลยนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันแต่อย่างที่บอกเนาะว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ใช่ตัว key หลักในการที่จะเป็นตัว damage ของทีมสายฟ้านะทีมสายฟ้าหลักๆคือแบ็คคิวเลมเนี่ยเป็น damage เนาะแล้วก็จะมีตัวของ ไอตัวแมวสายฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ มังกรแห่งอนาคต นี่ไอตัวนี้นะที่เป็นธาตุสายฟ้าเป็น damage สายฟ้าตัวปิกาจูเนี่ยหลักๆเราคือเอามายืน tank damage แล้วก็แบบเกือบหลับแต่กลับมาได้คือไม่ตายอะไรประมาณนี้แล้วก็เอามายื้อ damage ให้เพื่อนประมาณนั้นเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากเล่น damage ก็ลองดูได้เลยครับก็หลักๆคือจับประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากดาวน์โหลดเกมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ